สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาทุกคนนะครับไปดูวิธีการ นำสัตว์เลี้ยงนะครับ ไป เพิ่มค่าหัวใจนะครับ อยู่ใน Housing อยู่ในบ้านของเราครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะทำการ ใส่ไปได้ สาม ตัวเนาะในบ้านหนึ่งหลังนะฮะ แต่คราวนี้เนี่ยนะครับ ผมสามารถนะครับพาทุกคนนะครับ ไปยัดสัตว์เลี้ยงได้ถึง หก ตัวนะฮะ ที่จะช่วยเราเพิ่มค่าเลเวลค่าหัวใจได้นะครับ ซึ่งว่า หัวใจเนี่ยระดับสูงเนี่ยมันมีผลต่อ นะครับการเล่นนะครับในส่วนของระบบผจญภัยสัตว์เลี้ยงนะฮะ ซึ่งด่านบางด่านนะครับเขาจะมีเขียนบอกเลยว่า นี่ครับต้องการหัวใจสัตว์เลี้ยงระดับ เจ็ด ขึ้นไปนะฮะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยนะครับ ระบบสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขามีการประสานด้วย การประสานของสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับ มันจะมีผลอยู่อย่างหนึ่งเช่นนะครับ สมมติเราอยากจะทำการประสาน เอาตัว Wanderer นะครับ ก็จะต้องมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นเลเวลสิบ ที่เป็นหัวใจระดับ สิบ เนาะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยระบบ สัตว์เลี้ยงนะครับ ระบบบ้าน ที่สามารถนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปอยู่ได้ แล้วเพิ่มค่าหัวใจค่าเลเวลเนี่ยมีความสำคัญค่อนข้างสูง ในกรณีสมมุติเนี่ยเราพกติดตัวสัตว์เลี้ยงได้แค่ หนึ่งครั้ง หนึ่งตัวเท่านั้นถูกไหมครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการลูบหัวการให้อาหารมันใช่ไหมครับ แต่ว่าวิธีการนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปอยู่ในบ้านเนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถปล่อยลืมได้เลยนะฮะ ก็ทำให้ขึ้นเลเวลเลเวลขึ้นไวด้วย หัวใจขึ้นไวด้วย แต่ว่าการทำหกตัวเนี่ยทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็โดยเริ่มต้นนะครับ ตัวละครของเราครับจะต้อง ทำ quest นะครับ ปลดล็อกระบบบ้านก่อน ซึ่งผมมีคลิปวิธีการทำอยู่แล้วว่าการปลดล็อกบ้านทำยังไงนะครับ ซึ่งมันจะปลดได้ช่วง อ่าน่าจะเลเวลเจ็ดสิบห้านะฮะ ก็คือทำ quest ปกติเดิน quest ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือเราต้องเข้าไปในบ้านนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าไปในบ้านนะครับ ตรงนี้ แล้วกดเข้าสู่บ้านครับ นี่ สิ่งที่นะครับทุกคนต้องทำเลยก็คือการ craft item ชิ้นหนึ่ง มันจะเป็น item ที่เกี่ยวข้องกับ บ้านสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็ไม่ยากครับ เราสามารถที่จะใช้เซนนีในการแก้ปัญหาได้ครับ ถ้าใครมีเซนีเยอะๆสามารถทำได้ตั้งแต่วันแรกๆเลย อ่ะเมื่อเราเข้ามาในบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ในบ้านเราก็จะมีพื้นที่ในการวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ซึ่ง item ที่ผมจะให้ทุกคนวางครับ ก็คือ item ชิ้นนี้ครับ กดไปที่น้อง maid นะครับ อ่ะโอเค กดเริ่มสร้างครับ item ที่คุณจะต้องไปซื้อมาครับ มันจะอยู่ที่เท้าแมวนะ นี่เท้าสัตว์ตรงนี้ครับ นี่คือ item ชิ้นนี้เลย แล้วก็ craft ออกมา จะใช้อ่า item ตามนี้เลยนะครับ เป็น brigand นี่ใช้ทดแทนนะ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยตอนนี้ ของต่างๆก็สามารถคราฟได้นะครับ ประมาณล้านหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวอธิบายก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ออติงนะ ก็จะมีไม้ไม้เหลืองตัวนี้ก็ซื้อ เอ็น พี ซี เนาะ อันนี้นะครับ ไอ คิว เนี่ยนะครับ ไปฟาร์มที่ Factory Toy ชั้นหนึ่ง บีแกนตรงนี้ไปฟาร์ม อ่า ซักคูบัสนะครับ ที่การ์ดเฮม ผมไปฟาร์มมาแล้ว ส่วนนี้เป็นขยะบอสนะครับ Soft Feather ผมซื้อใน Exchange อันนี้คือจะไม่ฟาร์มนะครับ ก็ซื้อไป ถ้าเราไม่ใช้ออติงนะครับ ก็จะเสียที่ประมาณสองล้านห้าเนาะ สองล้านเจ็ดนะประมาณนี้ แต่ถ้า เราใช้ออติงนะครับ ที่เป็นตัวคริสตัลนะครับ ที่ผมได้มานะ มันก็จะทดแทนพวกแร่พวกอะไรครับ อ่ะ มันก็จะอยู่ที่ล้านล้านแปดนะ โอเค นั้นผมก็ซื้อไปเลยหนึ่งอัน นี่ เราจะ craft ตัวนี้ออกมา ปึ้ง พอ craft เสร็จนะครับ เราก็วางเลย ตรงไหนก็ได้ ผมจัดไม่สวยหรอก ปึ้ง อ่ะ พอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บเราออกก่อน นี่ครับ ก็ ไปที่บ้านสัตว์เลี้ยง กดที่บ้านสัตว์เลี้ยงนี่ครับ เราสามารถที่จะเอาเซนนีหนึ่งแสนปลดล็อกช่องที่สาม แล้วเราก็เอาสัตว์เลี้ยงเราเข้าไปนะครับ หนึ่งตัว อ่า กี่ตัวดี สองตัว สามตัว เห็นไหมครับ ก็เข้าไปได้สามตัว อ้าว เฮ้ย แล้วอีกสามตัวทำยังไงใช่ไหม ก็จริงๆก็ไม่ได้ยากครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเท้าความอีกครั้งหนึ่ง ก็ ก่อนที่เราจะไปทำอีกสามตัวเนี่ย ก็คือส่วนแรกเลยนะครับ เราต้องทำ quest ปลดล็อกสวนดอกไม้นะครับ ปกติถ้าเกิดเราไม่ทำสวนปลดล็อกดอกไม้เนี่ย เราเดินออก warp เนี่ย มันจะออกไปที่เมืองเลย แต่ถ้าเราทำ quest ปลดล็อกสวนดอกไม้เนี่ย เวลาเราเดินออกไปอ่ะ อ่า โอเค ได้ของด้วย เวลาเดินออกไปเนี่ย เราก็จะได้รับ อ่า เขาเรียกนะ เหมือนออกไป ด้านหน้าของบ้านนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับ นี่ คุณก็จะออกมาตรงนี้ได้ อ่า แต่พอเราออกมาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยทำไงต่อใช่ไหมครับ อ่ะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ย จริงๆผมก็อธิบายไปแล้วต้นคลิปนะว่า อ่า มันจะต้องนะครับ มี mate ใช่ไหมในการสร้าง แต่ว่าเคสเนี้ย mate มันไม่ออกมาด้วยครับ ก็การที่เราจะสร้างนะครับ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่นอกบ้านเนี่ย สร้างยังไงครับ หนึ่งเลยครับ คุณจะต้องเข้าไปที่ skill นักผจญภัยครับ นี่ครับ ไปที่ skill นักผจญภัยนะครับ อ่ะ ทุกคนก็จะเห็น item ไม่ใช่ item ดิ skill อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ มันจะเขียนว่านี่ครับ Build Master นะครับ Building Master นะ ผมก็สร้างมาเลย กด Building Master เนาะ เอามาตรงช่อง Manual Skill ก็ได้นะครับ อ่ะ ชั่วคราวก่อน นี่ครับ ผมก็ออกมา นี่ เนี่ย พอกดปุ๊บใช่ไหมมันก็จะสร้างได้เห็นปะแค่นี้เอง คุณจะสร้างอะไรก็ได้ครับ คุณจะเอาอะไรมาวงมาวางก็ได้ครับ แต่ว่าในเคสนี้ผมก็ อ่าแน่นอนผมก็จะคราฟบ้านใหม่อีกอันหนึ่ง ซึ่งรอบนี้จะใช้ของเยอะกว่าเดิมเพราะผมไม่มีของเลย มีออติ้งเหลืออยู่หน่อยนึง โอ้ได้แทนทั้งครึ่งหนึ่ง อ่ะ อยู่ที่ประมาณสามล้านนะ เดี๋ยวเราก็จะสร้างขึ้นมาเลย นี่ อ่ะ ก็ผลิตขึ้นมาเลยครับ แค่นี้เอง แล้วเราก็ลากบ้านออกมา นี่ แค่นี้เอง ปึ้ง อ่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ต้องทำต่อคือเราก็เอาสัตว์เลี้ยงเรายัดเข้าไปอีกสามตัว เนี่ย แค่นี้เองครับ จบแล้วนะครับ สัตว์เลี้ยงหกตัว โอเคเนาะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจวิธีการทำครับ ข้างในสามตัว ข้างนอกสามตัวเนาะ แต่ว่าต้องใช้คำสั่ง building master นะครับ ถึงจะทำการสร้างบ้านสัตว์เลี้ยงข้างนอกได้ ก็จะสามารถที่จะ อ่า เขาเรียกว่านะ ฟาร์มเลเวลนะครับ ของตัวสัตว์เลี้ยง ฟาร์มหัวใจของสัตว์เลี้ยงได้โดยที่เราไม่ต้องลูบหัว ไม่ต้องให้อาหารนะครับ ก็กลับเข้ามาอีกทีก็แป๊บเดียวไม่นานครับ แค่ไม่ไม่ไม่กี่วันอะนะครับ มันก็จะเป็นเลเวลสิบละ โดยที่เราไม่ต้องไปป้อนอาหารอะไรเลย ก็ปล่อยให้ระบบบ้านของมันเนี่ยนะครับทำการฟูมฟักไปเรียบร้อยนะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการ อ่าใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ ไปในบ้าน หก ตัวนะ ก็วิธีทำง่ายๆประมาณนี้ครับ ข้างใน สาม ตัว ข้างนอก สาม ตัวนะ วิธีทำก็น่าจะไขข้อข้องใจนะครับสำหรับน้องๆที่สอบถามกันมาในคอมเมนต์ของการสร้างบ้านนะ โอเคครับ ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ